สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ชื่อพลวัฒน์ มนูประเสริฐนะครับ เป็นจอมพลเลิศครับ คือเป็นเหตุอะที่เขาจะต้องมาจัดการกันแต่ว่าไอ้ความรู้สึกตอนที่ทำนี่คือตอนทำการบ้านคือเราก็แบบอ่านดูว่าในยุคนั้นเป็นยังไงแล้วว่า ความรู้สึกของผู้นำในช่วงนั้นน่ะมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มีการทำการบ้านแล้วก็บวกกับผู้กำกับเขาก็จะมี direction ของเขาจะเป็นประมาณยังไง ก็ทำการบ้านตรงกันก็โอเค
อุ๊ยแต่เล่นดีมากผมชอบเลย
โอ้โห แบกภาระจอมพลต้องสะกดจิตตัวเองฮะ <laughs> คือเสือเนี่ยมันเป็นแยกออกมาจากอย่างที่ขมเขาบอกว่าแยกออกมาจากขุนพันธ์ถ้าคนไม่ได้ดูขุนพันธ์หรือว่าอะไรพวกเนี้ยก็สามารถที่จะมาดูจากเรื่องเสือได้ เพราะเป็นอรรถรสรวมหรือเขาเหมือนเขาพูดว่าเป็นจักรวาลของเสือเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดอะไรเงี้ยมีอะไรเพิ่มเติมมา ซึ่งน่าดูมากครับ เราฉายวันแรกนี่คือทุกคนเนี่ย happy สิ่งที่เขานำเสนอมามันแบบว่า โอ้โห
ครบ
แน่น
ครบทุกอย่างเลย
แน่นครบมากครับ
จังหวะ
โอ้ในกองสนิทกันครับ พวกเขาก็เจอกันอยู่แล้วด้วยเราก็สนุกไปด้วย ดีใจที่ได้เจอกับพวกน้องๆด้วยครับ สนุกมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ เสพหนังหน่อยนะครับ